ในวันนี้เนี่ยจะมีผลต่อการขับเคลื่อนในอนาคตยังไงบ้าง
ต้องเรียนว่าการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับ จะไม่ใช่การทำงานเพียงแค่ภาครัฐหรือภาคเอกชนฝ่ายเดียวนะครับวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์การลงนามนะครับร่วมกับทุกๆภาคส่วนนั้นแสดงให้เห็นครับว่าการที่จะมีบ้านอย่างเดียวนะครับการมีบ้านที่ดีการมีบ้านที่เพียบพร้อมไม่ได้แปลว่าจะมีสังคมที่ดี การที่จะมีสังคมที่น่าอยู่นะครับการที่จะมีสังคมที่อบอุ่นนั้นทุกภาคส่วนต้องมาช่วยกันนะครับวันนี้การทำงานของทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาทุกคนต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วผลประโยชน์จะตกอยู่กับพี่น้องประชาชนทุกๆคน ทุกคนในที่นี้หมายถึงทุกเพศทุกวัยและทุกสถานะ ยกตัวอย่างเช่นการที่วันนี้เรามีล่ามนะครับล่ามภาษามือนะครับก็คงต้องรบกวนทางพี่ๆสื่อมวลชนว่าเก็บภาพผมแล้วต้องเก็บภาพคนนี้ด้วยเพื่อที่ว่าคนหูหนวกจะได้เข้าใจว่าวันนี้รัฐมนตรีมาพูดเรื่องอะไรแล้วมาทำอะไร นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการทำงานนั้นทุกองคาพยพจะต้องเดินทางไปด้วยกันเพื่อที่สังคมไทยจะได้พัฒนาไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขึ้นอยู่กับเรื่องเดียวเลยขึ้นอยู่กับงบประมาณ ถ้าเราได้งบประมาณโอ้เกิดสมมติสำนักงบใจดีให้เรามาสัก 2,000 ล้าน 3,000 ล้านเราสร้างได้เสร็จทีเดียวหมดเลยแต่วันนี้นะครับก็เข้าใจด้วยข้อจำกัดทางด้านงบประมาณที่ขาเข้าไม่ค่อยจะมีแต่ขาออกดังนั้นสำนักงบก็จะแบ่งจ่ายมาให้กับทางกระทรวงพม.แล้วก็ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนั้นเป็นเรียกว่าเป็นขั้นบันไดไปแล้วก็จะค่อยๆทยอยทำทีละชุมชนทีละชุมชนไปแต่อยากจะทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าที่อยู่อาศัย ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่สำคัญนะครับดังนั้นพม.เราก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ
หรือด้วยความที่ 20 กว่าชุมชนอยู่บนกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ต่างกัน MOU วันนี้จะมีผลต่อการสร้างความร่วมมือที่อาจจะดึงงบจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ไหมคะ
จริงๆแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องการที่สร้างที่พักอาศัยนั้นคงจะมีเพียงไม่กี่หน่วยงานนะครับและส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงพม.ในการที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับแน่นอนถ้าหากมีหน่วยงานอื่นนะครับประสงค์จะแบ่งเจียดจ่ายงบประมาณมาสร้างที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนพม.เรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมคิดว่าคงต้องมาคุยกันนะครับทางพี่น้องประชาชนแน่นอนมีเงื่อนไขอยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับอันนี้เราเข้าใจเลยเพราะว่าการที่จะทำมาหากินในสมัยนี้มันมีความท้าทายมีข้อจำกัดหลายอย่างต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐหลายเรื่อง แต่ในขณะเดียวกันทางภาครัฐเองที่เป็นพื้นที่ป่านั้นต้องเรียนว่าประเทศไทยของเรามีอยู่323ล้านไร่ปัจจุบันเรามีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ 0.6% นะครับหรือประมาณ100 กว่าล้านไร่เท่านั้นเองนะครับและเป้าหมายของประเทศนั้นเราต้องการให้มีพื้นที่ป่านั้นเนี่ยให้ได้ถึง 35% พื้นที่ป่านะครับดังนั้นก็คงจะต้องช่วยกันเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วต้องเรียนว่าการรักษาพื้นที่ป่าเอาไว้คนที่จะได้ประโยชน์ที่สุดไม่ใช่ใครอื่นเลยคือพี่น้องประชาชนนะครับถึงได้เป็นจุดมุ่งหมายของพรบป่าชุมชนที่คนและป่าจะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับแต่ว่าความต้องการหรือว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นก็ยืนยันว่าทางภาครัฐเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถอยู่ได้ดำรงชีพอยู่ได้อย่างดีที่สุดนะครับ การใช้ที่คทช.นั้นก็จะมีความละเอียดอ่อนตรงที่ การหาพื้นที่วันนี้เราหาพื้นที่ได้แล้ว การจัดคนลงพื้นที่ในอนุ2วันนี้ผมเชื่อว่าก็จัดคนลงแล้วแต่ว่ากระบวนการที่3ในการที่จะหาสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำรงชีพในการพัฒนาอาชีพนั้นบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่ากระทรวงพม.ก็จะเร่งนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการช่วยชาวบ้านให้ได้นะครับ
อยากจะเพิ่มเติมอะไรไหม
ก็อยากจะเรียนนะครับว่าประเทศไทยของเราพื้นที่อย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่า323ล้านไร่นี้มันไม่งอกไปกว่านี้แล้ว ตรงกันข้ามปริมาณประชากรประเทศจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แปลว่าต่อหนึ่งพื้นที่ที่เราอยู่นับวันก็จะมีความหนาแน่นมากขึ้นอยากจะขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนรักษาแล้วก็หวงแหนที่ดินของเราไว้ให้ดีที่ทำกินนะครับอย่าให้เรียกว่าตกไปอยู่ในมือของคนอื่นที่ไม่ควรจะได้เพราะว่าเราจะต้องรักษาสมบัตินี้ให้อยู่จนชั่วลูกชั่วหลานเป็นแผ่นดินไทยของพวกเราทุกคนให้อยู่กันจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานครับ ขอบคุณค่ะ